ประมวลภาพงานวิวาห์เนยปภาดานางเอกช่องเจ็ดกับแฟนหนุ่มด็อกเตอร์ เป็นเรื่องราวดีๆที่น่ายินดีด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนยปภาดาได้ถือฤกษ์ดี ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างดรภาสกร สกลสัตยาธรเข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อย เจ้าสาวมาในชุดไทยเจ้าบ่าวในชุดสูทเข้าพิธีแต่งงานแบบไทยแห่ขันหมาก และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมภาพงานวิวาห์ของเนยปภาดามาให้ได้รับชมกันค่ะ ทั้งโรแมนติกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งคู่ก็จะได้เข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรีนายก เพื่อเป็นมงคลชีวิตคู่